รักป้าก่อนเลยทำไงไม่ได้มีอวดนานละคลิปเนี้ย ป้ารักป้าหน่อยเออเดี๋ยวแม่ถ่ายข้างหน้าหน่อยนะ ไหนดูซิแล้วให้เขาหอมซ้ายหอมขวาล็อกคอหอมซ้ายหอมขวาดิ อ่ะล็อกคอ โอ้หอมซ้ายหอมขวาด้วยหอมซ้ายหอมขวาอีกข้างนึง หอมขวาล่ะ อีกข้างนึงอ่ะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนึงอีกทีนึงขออีกทีนึงขอชัดๆอีกทีนึงชัดๆเลยชัดๆเออดีๆรักๆนานๆนานๆหน่อยนานๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกข้างนึง อีกข้างนึง โอเค โอ้ยนักแสดงจริงๆนักแสดงสี่ขาอะไรนะ อะไรนะ ป้าบอกน้ำลายพุ่งเลยเต็มหน้าป้าเลย นักแสดงสี่ขาตัวนี้มันเก่งจริงเลยเว้ย ฮะมันเก่งจริงเลยเว้ยเออ ใครมาหน้าบ้านเปล่า ไปดูก่อนที่ใครมาเอาจานไปให้เขาไปอวดเขาสิป่ะเอาชามไปอวดเขาสิ <laughs> สั่งได้ อะไรเนี่ยพาเพลินพาเพลินจะร่อน คาบชามร่อนทั้งวันไม่ได้นะตั้งแต่เช้าวางชามมั้งยังเนี่ย หาวิธีกินหนมจนได้อะ ไปไม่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 เอาอะไรไปเอาอะไรไป เออเฮ้อ เออเฮ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอ้ยนี่ห้าโมงเย็นนะคะเนี่ย แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เออ ป้า อาลูกไปแล้วอากินข้าวนะ ไหน ไปเร็ว ไม่ต้องไปหาใครเขาขึ้นบ้านนะ ใคร ใครพาเพลิน ถุงอาหารพาเพลิน วิ่งแจ้นไปเหมือนเจอใครเลย อาไปบอกป้าก่อน ไป เออเหยียบใคร <laughs> อ่ะ อ่ะ อ่ะป้า
ของนี้ยังจะฆ่า
ก็อยากคาบอ่ะไปไปไป ไปเร็วๆ ไปเลยตอนน่ะเห็นไหมปลาลุกมาสิคะก็รู้อยู่ เออมันเป็นแบบนี้ต้องให้ส่งถึงหน้าประตู
เนี่ยหอม
อืมไป
หิวแล้ว
ไปเลยอ่ะน่ะ
ไม่ไม่กลับมาไม่กลับมาไม่กลับ
เดี๋ยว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 
ไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันค่ะทุกคน
ไปขึ้นบ้าน ส่งนะ ยังไง
ว้าวไหนมาไปมาเอามา
มา ไปส่งอ่ะไป
ต้องก็ลอง
อ่ะไป ไปเลยอ่ะไปส่งเนี่ยเนี่ยลงไปพร้อมกันทั้งหัวฟูๆอย่างเงี้ย อืมไปเลย ไป
เห็นไหมเหลืองมองแม่แม่มาไหมแม่มาไหม
นะ มาเรียกปลาเข้ามา
เนี่ยเนี่ยนิ่งๆเลยนิ่งนิ่งนิ่งก่อนนิ่งก่อน ไม่ได้เอาอย่างเดียวพอไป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 
ไป เอาไม่ให้อีก
แม่สิ
มา เอามาให้ตรงนี้
ให้แม่สิ
ไปเอามาอีก
ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้
เอาให้รางวัลเขาหน่อย
ไม่ข่มขู่รางวัลจะข่มขู่อะไร ปล่อย
โดนดุเลยสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า อย่าง ของแม่เนี่ยของแม่ ของแม่เข้าใจป่ะเนี่ย ปลาเขาต้องจัดมาให้ทุกเช้าเนี่ยเห็นไหม เออ no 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 เมื่อเช้าหนูเอาอะไรลงมาเอาตุ๊กตาลงมาป่ะคะที่แม่มาส่งหนูคาบอะไรมาไปดูดิเอามาให้แม่ก่อนดิเอาตุ๊กตามาหรือเปล่าเมื่อเช้าเนี้ย <laughs> เก่งว่ะอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นั่งคอยก่อน นั่งลง อ่ะ เก่งเว้ยอ่ะ น้ำลายยืดเลยอ่ะ อืม อยากไปส่งให้ป๊าใจเย็นคอยก่อนอ่ะเอาไปให้ป๊าถือดีๆอ่ะไปให้ป๊าแล้วมาเอารางวัลกับแม่นะป๊ารับลูกด้วย ป๊ารับขนมลูกด้วยค่ะ ป๊ารับขนมลูกด้วย อ่ามาเออเก่ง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 เออแม่กินแค่นั้นแหละ เอางั้นให้ป๊ากินเออเดี๋ยวเดี๋ยว เก่งค่ะ อ่ะเก่งเออมาอีกแล้ววิ่งมาอีกแล้ว วันนี้อากาศที่บ้านไม่ร้อนนะเลยไม่ได้ถอดเสื้อให้พาเพลินนะแต่แม่โอ๋ก็เปิดพัดลมเห็นปะ เออกำลังงงเหมือนกันว่ามันกลับมาหนาวอีกแล้วเหรอยังไงเนี่ยมันดูเย็นเย็นนี่อย่าดูนะดูตรงนู้นดิตรงต้นจำปีตรงนู้นอะเห็นไหมมีลมพัดเห็นไหมลมแรงด้วยงงอะ อะไรอีกจะคุยกับพี่ๆเขา เฮ้อ